หมากคิม เลี้ยงอาหารบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาตลอดเดือนพฤษภาคม ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คู่หวานหมากปริญสุภารัตน์และคิม คิมเบอร์ลี่ แอนโวเทลมัส ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้แก่ทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งถือเป็นด่านหน้าในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสนี้ด้วยการส่งหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า และแอลกอฮอล์เจลจำนวนหนึ่งให้แก่โรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วยังร่วมกันเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวัน ทีมแพทย์พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์หลายร้อยชีวิต ทุกวันพุธตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ อีกทั้งล่าสุดยังชวนกันไปบริจาคโลหิตให้แก่สภากาชาดไทยที่หน่วยรับบริจาคโลหิต ศูนย์การค้าดิเอ็มโพเรียม เพื่อเชิญชวนให้พี่น้องคนไทยทุกคนที่มีสุขภาพแข็งแรงไปบริจาคโลหิตกันมากขึ้น เพราะในขณะนี้คลังเลือดตกอยู่ในภาวะขาดแคลน เลือดที่จะนำไปช่วยผู้เหลือผู้ป่วยอุบัติเหตุ ผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด และผู้ป่วยเคสอื่นๆที่มีความจำเป็นต้องใช้เลือดในการรักษาพยาบาล โดยสามารถไปบริจาคได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย หน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิตทุกแห่ง หน่วยบริจาคโลหิตส่วนภูมิภาค โรงพยาบาลสาขา และโรงพยาบาลประจำจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ